รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับ วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเยี่ยมชมผลงานศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีต โดยศิลปินหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นและหลงไหลในงานศิลปะ ชนิดที่ว่าศิลปะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วครับ Art Lab Shop ตั้งอยู่ถนนพิชิตบำรุง ตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ที่นี่นะครับมีการรวบรวมผลงานศิลปะหลากหลายประเภท อาทิเช่น ภาพวาดลายเส้น งานสีน้ำ งานแอบสแตรกและอื่นๆครับ ซึ่งแต่ละภาพก็มีรูปร่างที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทุกภาพมีเหมือนๆกันนั่นก็คือ ความงามและคุณค่าในอัตลักษณ์ประจำถิ่นครับ การแสดงออกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด ประสบการณ์ ความงาม สัญลักษณ์ ความเป็นเรื่องราว หรือเหตุการณ์ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงออกโดยมนุษย์ เป็นผู้เลือกสรรหรือสร้างสรรค์ขึ้นแทบทั้งสิ้นครับ ดังนั้นทุกสิ่งที่กล่าวมาก็คือศิลปะครับ ซึ่งศิลปะนะครับก็มีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ 3 ประการ คือมีความงาม มีจุดมุ่งหมายที่แน่นอน และมีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองครับ เอาละครับ ได้เวลาที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัวตนและแนวคิดของผู้อยู่เบื้องหลัง Art Lab Studio and Shop กันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็ได้พาทีมงานนะครับ มุ่งหน้ามากันที่จังหวัดนราธิวาสนะครับภายในตัวเมืองนราธิวาสแห่งนี้นะครับ ซึ่ง มีอยู่ที่หนึ่งนะครับที่ผมตั้งใจมาเป็นพิเศษวันนี้นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Art Lab Shop นะครับที่นี่เป็นศูนย์รวม ศิลปะนะครับในหลาย ๆ ประเภทหลาย ๆ แขนงนะครับ ซึ่งก็วันนี้นะครับก็ได้มานั่งอยู่กับศิลปินหนุ่มไฟแรงนะครับ ที่เป็นผู้ ริเริ่มก่อตั้ง Art Shop Lab ตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับว่าเขามีแรงบันดาลใจ แล้วก็เรื่องราวในชีวิตเกี่ยวกับงานศิลปะอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องทักทายกันก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับผม
เทปแนะนำตัวหน่อยครับท่าน
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับชื่อมูฮัมหมัดเวอารงครับพื้นเพดั้งเดิมก็จะเป็นคนนราธิวาสแต่เกิดครับ
เดมะอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้อายุ30แล้วครับ
30แล้วนะครับเราเริ่มสนใจศิลปะเมื่ออายุเท่าไหร่จำได้ไหม
ครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องราวของศิลปะนี้ต้องเท้าความมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
อ่า ยังไงครับยังไง
พูดถึงเรื่องราวของศิลปะนี่ศิลปะก็เหมือนกับ พื้นที่สนามเด็กเล่นสำหรับผมครับในช่วงวัยเด็ก
อืม อ่าฮะ
พูดถึงในช่วงวัยเด็กคือสำหรับเด็กบางคนก็อาจจะไปแบบ ภาพจำในวัยเด็กของแต่ละคนอาจจะเป็นแบบ การเล่นชิงช้าหรือว่าสวนสนุกหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็น
อืม
ช่วงวัยเด็กที่เป็นภาพความทรงจำแต่ว่าสำหรับผมเองนี่
ครับ
ภาพจำวัยเด็กที่ประทับใจก็คือ ศิลปะ
อืม
พอพูดถึงศิลปะพูดถึงสีพูดถึงภูกันพูดถึง กระดาษวาดภาพนี่ เป็นเปรียบเสมือนเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับผม
ในช่วงวัยที่เราได้มีการศึกษา เกี่ยวกับศิลปะที่มหาลัยเนี่ย
ครับ
สมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยว่างั้นเถอะ
ครับ
เรามักจะได้ยินคำนี้ไหมไอ้ที่เขาบอกว่า เป็นศิลปินแล้วไส้แห้งเป็นศิลปินแล้วจะเอาอะไรกินเคยได้ยินไหมเห็นไหมตอนสมัยเรียน
ใช่ เป็นประโยชน์ยอดฮิตสำหรับ
<laughs> ใช่ไหม <laughs> อ่า
คนเรียนศิลปะครับแล้วก็ยิ่งสมัยก่อนที่ไม่ใช่ยุคนี้จะเป็นคำถามที่ถูกถามจากผู้ใหญ่ เสมอมา
แม้กระทั่งพ่อแม่เราก็ด้วย
แม้กระทั่งพ่อแม่เราก็เช่นกันแต่ว่าด้วยความที่พอพูดถึงศิลปะกับผมแล้วมันคือศิลปะมันคือชีวิตของผมไปแล้วครับมันหมายถึงว่า
อืม อืม
ศิลปะมันอาจจะอยู่ในสายเลือดของผมไปแล้วมันทำให้ผม
อืม
มั่นใจ
อืม
ในทางเดินของตัวเองที่
อืม
เลือกครับใช่ใช่ใช่
ครับผมและทุกวันนี้ งานศิลปะนี่สามารถที่จะ เลี้ยงชีพเราได้ ระดับไหนครับ
ตอนนี้ ถ้าพูดถึงงานศิลปะในการเลี้ยงชีพตัวเอง เลี้ยงชีพตัวเองได้ 100% ครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ทำอาชีพอื่นเลย
อืม
ผมทำงานศิลปะอย่างเดียวแล้วยิ่ง ยุคปัจจุบัน สายงานทางศิลปะมันจะเปิดกว้างมากขึ้น
ครับ
หมายถึงช่องทางการ
นำเสนอผลงาน
นำเสนอผลงานของตัวเองหมายถึงการเข้าถึง
อืม
คนที่สะสมงานของเรามันเข้าถึงง่ายขึ้นมากๆครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
แล้วศิลปะเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีหลายประเภทมากนะครับซึ่ง
อืม
ในศิลปินแต่ละท่านเนี่ยเราก็จะเห็นความโดดเด่น
อืม
ในแต่ศิลปินว่าศิลปินท่านนี้โดดเด่นงานด้านไหนท่านนี้โดดเด่นแบบไหน
อืม ใช่
แล้วสำหรับศิลปินท่านนี้นะครับเดมะเนี่ยถนัดงานด้านไหนครับ
อา อา ใช่ของผมเอง ของผมเองนี่ ผมจะเป็นคนที่ พูดถึงเรื่องศิลปะแล้วผมจะเปิดกว้าง ผมจะไม่มีขอบเขต
ชอบหมด
ว่า ผมไม่มีขอบเขตว่าผมจะถนัดในด้านไหนเป็นพิเศษ
อ๋อ
ผมสามารถที่จะ ชอบที่จะทำงานลายเส้น
อืม
ในบางช่วงเวลา
ครับ
ผมชอบทำงาน abstract ในบางช่วงเวลาแล้วก็ผมชอบทำงาน
อืม อืม
สีน้ำเป็นพิเศษด้วยในบางช่วงเวลาใช่ๆๆแต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็นตัวผมเอง
อืม ครับ
ความเป็นเอกลักษณ์ของสำหรับแต่ละคน
อืม
คำจำกัดความของผมเองนี่
อืม
ผมจะจำกัดความของตัวผมเองคือ เป็นนักวาดภาพที่ทำงานเพื่อบ้านเกิดของตัวเองมันหมายถึงว่าเนื้อหาเรื่องราวของผม
อืม เป็นการสื่อสาร
ใช่
ความหมาย
ใช่บ้านเกิดของตัวเอง
ผ่านเรื่องราว บ้านเกิดของเรา
ใช่ใช่
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะได้ไปเดินชมว่ามีภาพอะไรบ้างที่มัน
ใช่ ใช่
เป็นการสะท้อนเป็นภูมิปัญญาสะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนใน3 จังหวัดตั้งแต่ในอดีตนะครับซึ่งภาพเหล่านี้เนี่ยมันก็
อืม ใช่ครับ
มีความสำคัญกับพื้นที่มากในอนาคตข้างหน้านะครับ
ใช่
สิ่งต่างๆที่เราไปวาดมาเนี่ยมันอาจจะผุพังหรืออาจจะถูกทำลายไปด้วยอายุกาลเวลาซึ่งก็อาจจะทำให้เด็กรุ่นสมัยใหม่อาจจะไม่ได้เห็น
อืม ใช่ อืม
ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็มีการ
ใช่
ผลิตชิ้นงานที่เป็นภาพลายเส้น
ใช่
จะเป็นเรือกอและก็ดีเป็นอาคารเป็นบ้านสมัยก่อนเป็นวิถีชีวิตตลาดการประกอบอาชีพก็
อืม ใช่
จะมีหมดนะ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวผ่านยุคผ่านสมัยได้ดีมากคือศิลปะนี้นะ วันนี้เราก็จะได้รู้จัก เดมะมากขึ้นนะครับเดี๋ยวจะให้เดมะพาไปเดินชมชิ้นงานแล้วก็วันนี้จะมีการสาธิต
อืม
การ ลงสีน้ำด้วย
ใช่ครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่
ซึ่งก็ เป็นเทคนิคนะก็ถือว่า สีน้ำเนี่ยมันก็ มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์
อืม
อีกแบบหนึ่ง
ใช่
ทำให้เรา เห็น เรื่องราวในอดีตเนี่ย แบบมีสีสันซึ่งแตกต่างจากศิลปะด้านลายเส้น
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้จะดูแบบจะเป็นสีเดียวคือสีดำ
ใช่ครับ
มันดูแล้ว มันดูไม่มีสีสันเลย
ใช่ครับ
ผมแต่โดยส่วนตัวผม
ใช่
ชอบสีน้ำเดี๋ยววันนี้ก็จะสาธิตให้พวกเราได้ดูด้วยนะ
ใช่ ครับผมได้ครับ
โอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปชมผลงานของเดมะกันเลยครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมได้เวลาที่เราจะไปเยี่ยมชมนะครับ Art Lab Shop แห่งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น แหล่งรวบรวมงานศิลปะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านลายเส้นก็ดีนะครับ งานเรื่องสีน้ำก็ดีแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้เดมะนะครับ พาไปชมชิ้นงาน ซึ่งแต่ละชิ้นนะครับก็เป็นชิ้นงานที่ผ่านการ รังสรรค์ความสวยงามลวดลายนะครับ ผ่านจิตวิญญาณ ผ่านจินตนาการนะครับ ถ้าวันไหนไม่มีอารมณ์ก็ทำไม่ได้
ใช่ครับ
<laughs> ศิลปะต้องเข้าใจนะ ต้องมี
ใช่
feel ต้องแบบ feeling ได้ ต้องมีอารมณ์ที่แบบ สุนทรีถึงจะสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างมีความสวยงาม
ใช่ ใช่
อ่ะไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวมะไปดูอะไรกันก่อนดี
ครับผม อ่า
นี่เหรอ
นำเสนอเป็นผลงานลายเส้นก่อนก็ได้ครับ
อันนี้เป็นงานลายเส้นนะ
ครับผมเป็นงานลายเส้น
โอ้โห
อ่า
อะไรบ้างเนี่ย
เป็นงานลายเส้นพูดถึงเรื่องราวของม้าเองก็จะพูดถึงเรื่องราวของความเป็นวิถี
อื ม
บ้านเกิดของตัวเองเป็นวิถีวัฒนธรรมวิถีการใช้ชีวิตที่แบบเรียบง่าย
ครับ อืม
ก็จะไป พูดถึงเรื่องราวของ เป็นภาพของตลาดนัด เป็นเรื่องราวของ
อืม
แท็กซี่
นี่นะ
จะเป็นเรื่องราวของตึก
โอ้โห
ชิโนโปรตุกิส เป็นเรื่องราวของ
ครับ นี่รถเมล์ก็มี
รถเมล์ใช่ครับรถเมล์แล้วก็ จะเป็นวงเวียนหรือว่าเป็นจุดสำคัญของนราธิวาสแล้วก็
อื
จะพูดถึงเรื่องราวที่เป็น
ม
ผลงานที่นำมาถ่ายทอดก็จะเป็นงานแบบ อาจจะเป็น คนยุคหลัง
อืม
อาจจะ ไม่ได้เห็นภาพนี้แล้วในอนาคตหรือว่าประมาณว่า
อืม อ่า
สร้างผลงานเพื่อตระหนักถึง คุณค่าของความเป็นบ้านเรา
อืมอันนี้ดีมาก
ตระหนักถึงความเป็น วิถีชีวิต ที่เรียบง่าย
อืม
และก็มีเสน่ห์มากๆครับ
ใช่ ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ
อา
ถ้าเราดูปุ๊บเนี่ย เราจะ รู้ทันทีว่า นี่คือ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่
นะ
ใช่
นี่คือเป็นการ บอกเล่าเรื่องราว
ใช่
นะ ทั้งในอดีตทั้งปัจจุบันนะ
ใช่
ผ่าน ศิลปะ
ใช่ครับ
ซึ่งในอีกสัก 40-50 ปีข้างหน้าเนี่ย
ใช่
ภาพพวกนี้จะมีคุณค่ามากคุณผู้ชม ศิลปะเขาบอกว่ายิ่งนานยิ่งมีคุณค่าอันนี้จริงนะ
ใช่ครับ ใช่จริงครับ
แล้วก็ตัวศิลปะเองก็ดี <laughs> ยิ่งนานก็จะยิ่งมีคุณค่า
ใช่
ไม่ต่างอะไรจากชิ้นงานเลยนะโอเค
ใช่
นี่ก็เหมือนกันนะครับผู้ชมนี่ก็จะเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ
ใช่ครับ นี่เป็นงานลายเส้นครับ
อันนี้เป็น ตึกใช่ไหมครับ
เป็นตึกชิโนโปรตุกีสอยู่สายเมืองเก่านราธิวาสครับ
ชิโนโปรตุกีสนะ อ๋อ อยู่ในนราธิวาสเลยนะครับ
อืมใช่ครับ
สถานที่จริงก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับตอนนี้ครับ
นี่สวยงามมาก แล้วก็นี่ก็จะเป็นแท็กซี่สมัยก่อนเหรอ
อืม เป็น ใช่ครับตอนนี้อาจจะแบบพอจะมีให้เห็นบ้างแต่ว่าอนาคตอาจจะไม่แน่ใจว่าอาจจะมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
<laughs> นะ เป็นจักรยานสามล้อนะครับพ่วงข้างเนี่ยก็จะเป็นรูปของพ่อชินะ
ครับ ใช่ ใช่
ที่กำลังปั่น
ครับ
จักรยานพ่วงข้างแล้วก็บรรทุกพวกของ
ใช
ไป่ส่งนะอาจจะเป็นการขนส่งในสมัยนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งเดี๋ยวนี้หาดูยากมากคุณผู้ชมนะแต่ยังมีอยู่นะแต่ยังหาดูยากแล้วก็ภาพนี้ก็จะเป็น
ใช่ ใช่
ภาพในตลาด
ภาพในตลาด
เป็นแม่ค้ามาขายพืชผลทางการเกษตรนะนี่ผมเห็นจะเป็นต้นตะคงตะไคร้นะชัดเจนมากคุณผู้ชมครับนี่ศิลปะลายเส้นนะจะไม่มีสีสันเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช
จะให้อารมณ์แบบคลาสสิกดูแบบ
่ คลาสสิก
เหมือนกับ ยังไงน่าสงสัยอ่ะดูแล้วแบบ
ใช่
นี่คือ feel ของศิลปะด้านนี้ซึ่งจะแตกต่างจาก
ใช่ ดูมี
นี่ถ้าเกิดมีการ เติมแต่งสีสันเข้าไปปุ๊บจะดูสบายตามากแต่นี่จะดูแบบ
ใช่
art มากคุณผู้ชมดูลึกลับดูน่าค้นหานี่ดูเมาะเขาดินี่
<chuckles>
เหมือนเมาะเขาจะใส่แมสด้วยนะโอ้โห
ใช่ครับ ช่วงนี้บันทึกภาพเป็นช่วงโควิดครับ
นี่คุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ก็
นี่เมาะใส่แมสนะครับคุณผู้ชม
สามารถเล่าเรื่องราวให้กับ
ใช
รุ่น่ลูกรุ่นหลานต่อไปว่าเป็นช่วงหนึ่งที่มีโรคระบาด
ใช่โควิดแล้วต้องใส่แมสกันทั้งเมืองเลยเนี่ยนี่เป็นภาพเมาะใส่โควิดนะครับคุณผู้ชมโหนี่ผมตาดีมากคุณผู้ชมดูดินี่
<chuckles> ใช่ครับ อา <chuckles>
จากขาวดำนะเราจะเริ่มไป
ใช่
ชิ้นงานที่เป็นสีสันแล้วนะนี่
อืม
ความรู้สึกโอ้สบายตามากเลยพอมาฝั่งนี้ฝั่งนู้นดูแบบไม่ต้องมึนคิ้วขมวดเลยคุณผู้ชม
<laughs>
มันลึกลับมากพอมาเป็นชิ้นงานที่เป็นสีสันนี่คุณผู้ชมเป็นไงล่ะสบายตาขึ้นเยอะเลยเห็นไหมล่ะ
<chuckles> ใช่ครับ อันนี้ก็จะ มีสีสันแต่ก็ยังเป็นเรื่องราวของความเป็นวิถีชีวิต
นี่ ใช่นี่คือกรงนกไงกรงนกกรงหัวจุกแล้วก็นี่เป็นผ้าบาติก
บ้านเราอยู่ ใช่ครับ จะพูดถึงเรื่องกรงนก ใช่อันนี้เป็นผ้าปาเต๊ะ
ใช่ไหม ปาเต๊ะ
ผ้าบาเต๊ะใช่ครับแล้วก็จะเป็น
นี่ก็เป็น
เรื่องราวของนกกระดาษที่พับ
นกกระดาษนกแห่งสันติภาพ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นการ
จะหมายถึงเรื่องของความสันติภาพหมายใช่ครับ
ใช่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 
อืม
นี่นะครับฝั่งก็จะเป็น
อืม วิถีง่ายๆการกินการอยู่
อาหารพื้นบ้าน
ครับง่ายๆ
จะเป็นปลาทอดน้ำพริกกะปิผักสดนะครับผู้ชมนี่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็นี่ก็ เป็นผ้านะครับเป็นนกแล้วก็เป็นเรือ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคสีน้ำใช่ไหมครับเจมะ
ใช่ครับ สีน้ำ
ประเภทของงานสีมันมีกี่แบบอ่ะ
ประเภทของงานสีมันก็จะเป็นเทคนิคของเรื่องสีน้ำมันจะเป็นเทคนิคของสีอะคริลิก
สีน้ำ สีอะคริลิกแล้วก็
แล้วก็เป็นสีน้ำมัน
สีน้ำมันสาม
ครับอันนี้เป็นพื้นฐานของศิลปะใช่ๆ
ครับ สามสีนี่มันเป็นการให้อารมณ์ที่แตกต่างหรือว่ามันเป็นการให้ชิ้นงานที่มันแตกต่างเดี๋ยวนะ
ให้ความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับ
เหรอ
เช่นลักษณะ เสน่ห์ของความเป็นสีน้ำ
อ่าฮะ
ลักษณะของสีน้ำมันจะเห็นความเป็นลักษณะของคราบน้ำแล้วก็ จุดเด่นของสีน้ำมันจะเป็นลักษณะของความโปร่งใสของแสงอะครับ
เออ เนี่ยนะสีนี่สีน้ำใช่ไหม
ความเป็นโปร่งใสใช่ครับมันเป็นลักษณะของความเป็นโปร่งใส
อ๋อ ครับ
ของแสงของสีครับ
อื
มันจะดูแบบ
ม
สบายตา
สบายตานะ
มันจะดูนุ่มมันจะดูสบายตามันจะดูไม่รู้สึกว่าหนักเกินใช่ๆใช่ๆ
มันไม่หนักนะในความรู้สึกนะแล้วก็สีพวกสีอะคริลิกพวกนี้ล่ะ
อย่างสีอะคริลิกนี่ก็จะให้ความรู้สึกที่แบบ ถ้าจำพวกงานที่เป็นแบบ realistic ก็จะเป็นงานแบบเหมือนจริงไปเลยก็จะดูมีความหนักแน่นจะดูมีความเป็น ทับถมของสีหรือว่าจะเป็น texture หรือว่าพื้น
ดูคมดูชัดขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นงานลายเส้นเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นงานใช่ใช่อันนี้เป็นงานพิมพ์และออกแบบของเป็นลิขสิทธิ์ของ Art Lab
นี่ก็เป็นภาษาอาหรับนะ
เฉพาะใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็ส่วนมากแล้วจะเป็นชิ้นงานที่พวก ร้านค้าใช่ไหมหรือไม่ก็จะเป็นพวกโรงแรมเนี่ยก็จะชอบ
ใช่หรือว่าตกแต่งบ้าน ใช่ครับ
นำไปติดไว้ที่ผนังนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะถ้าเป็นคนมุสลิมเขาก็จะนี่แหละใช้ภาพพวกนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาเป็นนี่ อันนี้เป็นมัสยิดโบราณนี
ใช่มัสยิด300 ปี
่ จำได้
อันนี้เป็นงานสีน้ำเหมือนกันครับ
เป็น 300 ปีที่ตะโระมาเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่มาได้300ปีคุณผู้ชมยอดเลย นี่ครับภาพเมื่อกี้นะครับก็เป็นภาพนี่ก็เรือกอและนี่ก็ขึ้นชื่อเหลือเกินนะของนราธิวาสนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงนราธิวาสปุ๊บเนี่ยภาพที่เห็นคือเรือกอและเลยคุณผู้ชม
<chuckles>
คือต้องมี
ใช่
แล้วผมเห็นศิลปินหลายๆท่านที่ มีภูมิลำเนาบ้านเกิดอยู่ที่นราธิวาสเนี่ยถ้าเราไปบ้านเขาเนี่ยเราก็มักจะเห็นภาพเรือกอและต้องมีเกือบทุกบ้านเลยนะต้องวาดนะศิลปินนะ
อืม ใช่ครับ ต้องวาดด้วย <chuckles> เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ
<laughs> ขาดไม่ได้เลย
ใช่
มาข้างในกันต่อคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
โซนด้านหลังนะครับ
สตูดิโอครับ
เป็นสตูดิโอเป็นโซนที่เดมะเนี่ย
ใช่ เอาไว้ทำงาน
ใช้ เวลาตรงนี้ นานที่สุดในแต่ละวันก็จะเป็นจุดที่เราสร้างชิ้นงานก็จะมี
ใช่ครับ ใช่
ความเป็นแบบโปร่งโล่งนะครับแล้วก็ดูสะอาดตาไปด้วยสีขาวแล้วก็
ใช่
สงบกว่าข้างหน้าเยอะเลย
ใช่ครับ
ข้างหน้าแบบเสียงรถผ่านไปมานี่โอ้โหรำคาญมาก
ใช่ครับ
ข้างในก็จะสงบนะครับแล้วก็จะมีไฟที่สว่างมากนี่คือโต๊ะทำงานนะครับนี่ผู้ชมเดี๋ยวจะสาธิตใช่ไหม
ครับ ใช่ ครับผม
วันนี้จะทำอะไร
วันนี้ จะสอน จะแบ่งปัน เทคนิค
เทคนิค
เทคนิค ในการทำสีน้ำยังไงให้ดูผลงานมีเสน่ห์ขึ้น ใช่ครับ อา
วันนี้เราจะวาดลงสีใช่ไหมลงสีภาพนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นภาพนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นภาพอาคารโบราณอาคารเก่าเลย
ใช่จะอยู่ถนนสายเก่าของนราธิวาสครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ทุกวันนี้
แต่ว่ารื้อไปแล้ว <laughs> อ๋อเจ้าของเข้ามาบิ้วใหม่แล้วโอ้โห
อาคารนี้ถูก renovate ไปแล้ว บิวใหม่แล้วอาคารนี้ก็ เป็นยังไงเขาเรียกเป็นความทรงจำไปแล้ว
นี่ถูกต้องเป็นความทรงจำที่ดีครับเราไปเก็บภาพมาได้ทุกวันนี้อาคารนี้ถูกรีโนเวทไปแล้ว
<laughs> เออ อืม
หน้าตาก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้ว
ใช่
เราก็เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสาธิตแล้วก็
อืม
รวมไปถึงบอกเทคนิคนะ
ใช่
การใช้สีน้ำทำให้สีน้ำดูมีมิติ
ใช่ ใช่
สำหรับ น้องๆที่ กำลังร่ำเรียนศิลปะหรือกำลังที่
อืม
ชอบงานศิลปะอยู่นะ
อืม
ผมว่าเทปนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง เทปที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ชอบศิลปะนะครับโดยเราจะ ให้ นี่ครับศิลปิน ที่เรียกได้ว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งนะครับได้ถ่ายทอดประสบการณ์ถ้าพร้อมแล้ว
อืม ครับ
เรามาทำงานกันเลยครับ
อันนี้จะ
ศิลปะคือการถ่ายทอดความรู้สึกหรือแสดงความรู้สึกเป็นรูปทรงและรูปทรงในที่นี้ก็คือว่าเป็นรูปธรรมที่สามารถสัมผัสได้และตีความหมายได้นั่นเองครับซึ่งหมายถึงผลงานศิลปะที่เริ่มมาจากความคิดที่เป็นลักษณะของนามประธรรมภายในตัวศิลปินเองที่คนทั่วไปไม่สามารถสัมผัสได้โดยตรงนอกจากเจ้าของความรู้สึกนั้นจะถ่ายทอดหรือสะท้อนออกมาเป็นรูปทรงที่สัมผัสได้ ก่อนอื่นต้องผสมน้ำก่อนนะ
ใช่ครับ
ปรับความเข้มหรือว่าอ่อนก็คือใช้น้ำช่วย
ใช่ครับ อันนี้จะมา
เดี๋ยวเราจะลงสีในส่วนของหลังคาให้ดูนะ
ครับผม
แล้วก็การลงสีหลังคาเนี่ยมันก็มีเทคนิคอีก
ใช่
นะ ถ้าเราลงเป็นโทนเดียวมันก็จะทำให้หลังคาดูไม่มีมิติใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่ครับ
อย่างในรูปแบบนะครับผู้ชมเห็นไหมเนี่ยหลังคาเขาจะดูแบบ ดูเป็นธรรมชาติมากเลยเดี๋ยวก็จะมีเทคนิค
ใช่ ครับ
สอนนะเล็กๆน้อยๆว่าเขาทำกันอย่างไรนะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหลายคนที่ชื่นชอบศิลปะนะครับ
ครับ เทคนิคที่ใช้ก็จะเป็นเทคนิค สีเปียกปนเปียกครับ น้ำก็คือเราจะลง ภาพรวมของจุดที่เราจะวาด
อ๋อลงน้ำก่อนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ลงน้ำ คือการวาด หลังคายิ่งเป็นหลังคาเก่าหรือว่าเป็นหลังคาสังกะสี
อืม
เสน่ห์ของการวาดสิ่งเหล่านี้สิ่งสำคัญก็คือ ให้มันมีความเป็นความเก่า
อืม
ของมันอยู่แล้วก็ เทคนิคที่กำลังจะสอนก็คือ เทคนิคที่กำลังจะแบ่งปันก็คือเรื่องราวของ เสน่ห์ในภาพเสน่ห์ในภาพที่กำลังพูดถึงนี่หมายถึงว่า ยกตัวอย่างเช่นสีจริงของสังกะสี
อืม
สีจริงของสังกะสีก็คือจะเป็นสีน้ำตาลครับ
ครับ
สีจริงของสังกะสีก็จะเป็นสีน้ำตาล ลงสีน้ำตาลทับ ตอนที่ น้ำที่ลง ตั้งแต่แรก
อืม
ยังไม่แห้งครับมันจะทำให้
อืม
งานเกิดเป็นคราบความเป็นสีน้ำ
อืม
ในตัวของมัน
นี่คือเทคนิค ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ใช่ครับครับ
มีการผสมสีเพิ่มนะครับนะให้มันมีความ
ใช่ เป็น
ที่เข้มขึ้นนะครับ
ใช่ยังเป็นลักษณะโทนสีเดียวกันอยู่ยังเป็นลักษณะ
อ่า
ไปในทางโทนร้อน โทนเดียวกันอยู่ครับ
ดูการลงพู่กันนะครับคุณผู้ชมก็จะไม่ลงให้มันเสมอทีเดียวนะก็จะมีการเลือกลงเป็นจุดๆแบ่งโซนนะเพื่อที่จะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
สร้างให้เกิดเป็นความแตกต่างระหว่างชั้นสี
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้แหละที่บอกว่า คนไม่เรียนศิลปะจะไม่เข้าใจ
อือฮึ
กว่ามันจะมาเป็นภาพอย่างที่เราเห็นข้างหน้านะ โอ้โหมันมีหลายชั้นสีหลายเฉดสีมันก็ต้องมีเทคนิคการลงว่าจะต้องลงแบบไหน
ใช่
ไม่ใช่ว่ามาลงเต็มพื้นที่มันก็จะไม่ทำให้เกิด สีสัน
ใช่ครับ
ตอนนี้กระดาษเราเริ่มพองน้ำแล้วครับคุณผู้ชมครับมันโดนน้ำครับต้องใช้น้ำช่วยตลอดนะคุณผู้ชมจะปล่อยให้แห้งไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ เทคนิคที่กำลังจะบอกก็คือ เคล็ดลับของมันก็คือการใช้สีตรงข้าม
อืม
ของสีจริง
อืม
ลงไปในผลงานทำให้ งานมันจะดูมีชีวิตชีวาขึ้นครับแต่ว่าเทคนิคนี้
อืม
ห้ามใช้ ปริมาณอัตราส่วนมากเกินไป
อืม
ครับ ส่วนมากที่จะใช้ก็จะอยู่เป็นประมาณ 5%ของส่วนสีที่สัดส่วนที่เราลงครับ
เราลงไปใช่ไหมครับแล้วสีอะไรที่ตรงข้ามกับสีส้มเหมือนน้ำตาลเนี่ย
ใช่ครับ สีตรงข้ามสีน้ำตาลก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินแดงครับ
โอ้โห
ใช่ครับคนละโทนไปเลยใช่ครับ
คนละเรื่องกันเลยไม่น่าเชื่อว่ามันจะไปกันได้
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูผู้ชม คุณผู้ชมครับ ความงามและเรื่องราวจะเกิดและมีคุณค่า ก็เพราะการรับรู้ทางการมองเห็น เกิดความรู้สึกประทับใจ มีความอิ่มเอิบใจในคุณค่านั้นๆสำหรับงานทัศนศิลป์แล้ว ไม่ว่าจะผลงานรูปแบบใด ย่อมมีคุณค่าในตัวผลงานของมันเองอยู่เสมอ ทั้งคุณค่าทางความงาม คุณค่าทางเรื่องราว ศิลปะเป็นงานที่ท้าทาย อย่าหยุดที่จะเดินหน้า ให้เรามีความมุ่งมั่น และพัฒนาอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะประสบความสำเร็จในงานที่รัก Art Lab Studio and Shop นราธิวาส เอาละครับ หมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นติดตามกันนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ